ครับวิหคพลัดถิ่นครับ วันนี้ อยู่กับไอ้โง่ดักปลา วันนี้มากันตอนกลางคืน ประมาณสัก3 ทุ่ม วันนี้เงีย เงียปลาแดก
ปลาแดก
ลองเบิ่ง มันสิเป็นยังไง
แสดงว่าเขามา หัวตกเบ็ดที่ ตอนมอง
เหยื่อปลาร้า คอนโดดักปลาเงียปลาแดกครับมื้อนี้ มื้ออื่นเช้ายังมาเบิ่ง ครับวิหคพลัดถิ่นครับ วันนี้เราก็มาเก็บ ไอ้โง่กัน หลังจากที่ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนช่วงประมาณ3 ทุ่ม รู้สึกว่ามันจะ เงียบจริงๆ เดี๋ยวลองยกขึ้นดู นี่มีปู เดี๋ยวจะปู
ปูลง เอา
ลงมาสิ เต่า
เอาเขาดีแท้ๆเนาะ
เต่าสองตัว มันได้กินไอ้ปลาแดกวะ
ปลาแดกก็
ต่า ปล่อยมันไป กระมังมาใส่ ปลาช่อน หนึ่งตัวปลานิล หนึ่ง ปลานิลสองตัว คอนโดดักปูครับวันนี้ ได้ปูประมาณ ถังหนึ่ง ประมาณ30ตัว 25-30 ตัว